สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ByLightCH Channel กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นช่วงของรายการเล่นชิลกับลูกชายนั่นเองนะครับ
ในคลิปที่แล้วเรายังไม่ได้แนะนำรูปแบบรายการให้ทราบกันเลย ก็จะขอแนะนำกันตอนนี้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการนั่งเล่นเกมชิลๆกันในครอบครัว และเราอยากจะแบ่งปันโมเมนต์นี้ให้กับทุกคนได้สนุกไปด้วยกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้ลูกชายของพี่ไบร์ทกับพี่หญิงที่ชื่อน้องเวียงพิงเนี่ยก็อายุได้สามขวบครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ชอบเล่นเกมมากเลยกำลังพูดเก่งเลยด้วย ก็เลยคิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะสนุกดีนะครับ แล้ว map ที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ map Frogge นั่นเองนะครับ เป็น map ที่เราต้องเอาตัวรอดจากฆาตกรกบที่จะคอยถือขวานมาไล่สับหัวผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ แล้วในเกมจะเป็นยังไง ไปเราไปดูกันในเกมเลย เกมเจ้ากบไปดิพิง
แต่ว่า
เฮ้ยอันด้านนี้
ตอนนี้
The Playroom
เพลูม
Yes The Playroom
อุ้ยแล้วได้ตัวอะไรอ่ะ
เพื่อนคนนี้เป็นกบปะดิ เพื่อนเจ้ากระต่ายคนนี้น่าจะเป็นกบ
เจ้ากระต่ายอ่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ
ใช่น่ารัก
มาเลยเร็ว
โอ้ยเจ้าหมี
น่ารักอ่ะ
โอ้โห เป็นด่าน
น่ารักมากหมาอุ้ยหมาอันนี้มันที่ละอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
ด่าน ด่านของเล่นเด็กนะ
ตัวนี้ก็น่ารัก
โอเค
ไปเลย
เฮ้ย
เราขึ้นมาแกะ เราขึ้นมาแอบเจ้ากบก่อน
อะไรอ่ะ
เอาไปไหนล่ะ หาที่แอบก่อน หาที่ซ่อนตัวอุ้ย
อืม
มีรูบิกด้วย
รูบิก
รูบิก
ไม่ที่นี่
โอ้โหบ้านเลโก้
โอ้ยแอบแอบ
เออ มันไม่ค่อยมีที่แอบเลยอะ ขึ้นไปยังไงเพื่อน
เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ในบ้านดี
ใช่
เอาไว้จุกแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
อือหืออะไรอะพิง
วิมีคนโดนแล้ว มีคนโดนตี
เฮ้ยอยู่นี่
เฮ้ย
นี่ไง
จะกบฆาตกร
เจ้า กบสีเขียว
หรอ
เฮ้ยจ้าเอ๋อยู่นี่
เฮ้ย มองไม่เห็น
ตกใจ
คานคานมาขอความช่วยเหลือก่อน เพื่อนจ๋า
ช่วยด้วย
เพื่อน
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว
ซอยอะไร
ใช่เลยเพื่อน
อือหือ
มาตามแม่เพื่อน
ขอบคุณครับ
โอ้โหตบมือ
ขอบคุณมากเพื่อน โอ้ย โดนจวกจวกไปสองคน
เพื่อนใจดีอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงหัวใจไหม
หัวใจเต้นตุบตับ นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบน
ขานกัน
คานลงมา คานลงมา มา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 
ขานกันเป็นแถวเลย
เราช่วยนะพวกนายเอง
มาครับเข้าเข้า
เราช่วยเพื่อนก่อน
อะไร
นี่เราฮิวเพื่อน มารวมกลุ่มกันดิเพื่อน ปื๊ดปื๊ด เติมเลือด
โอ้โหป้าใจดีไหม
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนสำเร็จแล้ว
เก่งจังเลย
มันให้วิ่งแต่มือตั้งกว่า
ตบมือ
โอ้โห
อันเหรอไปช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยกบ
เฮ้ย
หนี มันปาได้เปล่า มันปาขวานได้ปะเฮ้ยมันมันเดินเร็วจังอะ
อุ้ย
มันเดินเร็วกว่าเราเหรอ
อุ้ย
มาช่วยช่วยช่วยด้วย Help me please
เฝ้าอ้าวเพื่อนก็โดน
<laughs> แอบไม่มิดอะเพื่อน
อุ้ยเจ้ากบตัวนี้เร็วมากเลยนะ
เออ
ก็ตอนนี้เร็ว
อ๋อถ้ามันเฝ้าเราเลือดเราก็จะเพิ่มเร็วด้วย
อ๋อใช่ใช่
พิงรู้ใช่ไหม เนี่ยถ้าเฝ้าเราเลือดเราจะเพิ่ม
ใช่
ใช่ไหมพิง
ใช่
ใช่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 
ใช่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 
อ๋อ
เอออุ้ย เพื่อนตุยไปแล้ว
เพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเราเลย
เออ ตุยไหมพิง
ตุย
โอ้โหย
นั่งเราตุย
จะตุยแล้วเนี่ย
ช่วยด้วย
เลือดหมดหลอดแล้ว
ช่วยด้วย
ซอยคอยเลย
ใช่ค่ะนี่
ดูเรา
ซอยคอยแน่
ดูเราคลานเนี่ยพิง เออ
เออ
ไม่มีคนช่วย
นั่นไง
ล่างแหลก
ตายไหม
เพื่อนก็ตายกันหมดแล้ว
หัวหลุดเจ้ากบตัวนี้มันโหดมาก
แต่ว่าเราไม่ตังเยอะแค่นี้หรอ
ฮะ
ทำไมเรามีตังแค่นี้
เรามีสิบเหรียญเอง
เอาป่าทำไมมันซื้อไม่ได้อ่ะ
ก็เรายังไม่มีตังค์อะดิ
เอา
ต้องค่อย
ทำไม
ต้องค่อยๆเล่นแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อย
อุ้ยป๋า
ขึ้นมาเป็นสี่สิบแล้วใช่ไหม
มาครับให้เข้าไปได้ให้เข้าไปได้
เข้า เข้าไปในนี้เหรอ
ใช่
ๆไปดูซิ
เข้าไม่ได้เราเข้าไม่ได้
รอเลือกแมป
เรื่องแบบต่อไปดีกว่า
เราเลือกด่าน เนี่ยมีสามอันเอาไหน
เอาไหนดี
หนึ่งสองสาม
เอาแบบนี้
ตรงตรงไหน
นี่
ซ้ายกลางขวา
กลางนี่
เอากลางอ่ะ
โอเค
แมปยังไม่มาเลย
<laughs> เลือกไว้ก่อน
โอ้ย
อุ๊ย
โอ๊ย
เสียงอะไรอ่ะ
คนนี้ตด น้องผู้หญิงคนนี้ตด
วิ่งวันนี้ต่อ
<laughs> เห็นว่ามีควันออกจากก้นเนี่ย ใช่
โป๊ด
น่าเกลียด
น่าเกลียด
<laughs>
โอ๊ยอันนี้อันนี้ตันอันนี้
อันไหน สวีทอ่ะ
ไม่ใช่สวิป
สวิป
สวีท สวีท
สวิป
no
สวิปสวิป
สวีท สวีท สวีท
สวิปสวิป
สวีทสวีท
สวิปนี่เพื่อนก็มาเลือกกันเต็มเลย
สวิป เพื่อนโอ้โหเพื่อนมาเต็มเลยครับ
ใช
สวีทแปล่ว่าหวานเนี่ย มีของหวานเต็มเลย
เราเราก็ดีใจ
อ้าวตัวนี้เป็นอีกอะ
น่าน่ารักอ่ะ
เจ้ากระต่ายเป็นอีกแล้ว เจ้ากระต่ายเก่งด้วย
กระต่ายน่ารักอ่ะ
เจ้ากระต่ายเล่นเก่ง
กระต่ายน่ารักอ่ะ
หรอ ดูเพื่อนกระโดดหยองๆแล้วสิ
เอาแล้ว
อาหาที่แอบก่อนนะ
โอ้โหมีขนมเต็มเลย
ใช่
นี่ขึ้นปล่องไฟไปก่อน
น่ากินอ่ะ
น่ากินมีโอริโอด้วยอะสิ
โอเค หุย
ว้าว
ตรงนี้สูงพอไหม
ว้าย
นุ่น
ว้ายนั่นไงเจ้ากบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบอยู่ไหนอะ
เจ้ากบจะเกิดมาแล้ว
เจ้ากบ
เมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบ
อันนี้อะไรเนี่ยไอศครีม
ไอศครีมช็อกโกแลต
ใช
ๆหรอ
่
ป้า
นี่อะไร
ป้าป้าอยากกินไอศครีมไหม
อยากกินดิ
อยากกินเหรอ
มันอร่อยอะใช่ไหม
พี่มิวไม่อยากกินอ่ะพิงแพ้อ่ะ
หรอเหรอ
กินไม่ได้เหรอ
ใช่
ดูสิเอาไอศครีมวางจนละลายหมดแล้ว
เอา
เอ้า อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ killer เขาออก
ที่เลือกเขาออก
อ้าว
ใช่
เอา
เอ้า ก็ยังอยู่นี่
น้องกระต่ายไม่อยากเป็นหรือเปล่า
เออ
ก็มันไม่อยากเป็น
เลือกด่านครับ เลือกด่านกันก่อนเด็ก
โอ้โหเพื่อนมาเต็มเลยครับ
ๆ เพื่อนมาเลือกด่านใช่ไหม
ตายน่ารักเนี่ย
เหรอ ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
คนนี้น่ารักเหรอ โอ้ย ตัวเดียว
<laughs>
กระต่ายจะตด
<laughs> โอ้ย ตดกันสองคน
โอ้ยดูมีกลิ่นออกมาด้วย
เหม็นอ่ะเพื่อน
โอ้โ
เฮ้ยเอา
กิว
ห
ด่านสว่างสว่างหน่อยดิเอาด่านนี้ด่านนี้
มามาอันนี้คือการโหวตกันใช่ไหม
ก็อย่าอย่าเอาตานมืดมืด
ใช่ เอาด่านสว่างกันดีกว่าเพื่อน
เอาเอาอย่าเอาตานมืดมืดน่ะ
ถ้าสว่างเราจะมองเห็นนะ
เอา
มันมืดเกินไปถ้ามืดอะ
เอาทำไมอ่ะ
มองไม่เห็นเล่นยากอะดิ
เห็นไหม ต้องโหวตกัน
ทำไมมืด
อ้าว เราได้เป็น เราได้เป็นกบด้วยพิง
เย
ใช่
้
เย้
ฮ่าฮ่า เราได้เป็นกบแล้ว
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นกบฆาตกร
ฮ่าฮ่าฮ่าเย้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 
เย่เย่
เย้ได้ประกบ
จะฆ่าให้หมดเลย ฆ่าเพื่อนได้ไหม
เอ๊
นี่
ได้
มาแล้วกบ ชวกชวก
เอือก
เอาล้มล้มหนึ่งคนนะ มัน
เอา
มันมันไมค์คราฟเลยอะ
กบถือเม็ดไปเลย
เอาตายดิ ตุย ตุยล่วง
อยู่ในน้ำ โอ้โห
บ๊ายบาย
จิ นี่ เขาไปด้านนี้ ชวก ชวก
โอ้โห
ล้มให้หมด
สองคน
เราไม่เฝ้านะ เราไม่เฝ้า เรามีจรรยาบรรณ <laughs> ชวก
อยู่กันเพียบ
ชวกเจ้ากระต่าย เอาไปไหนแล้ว
น่ารักอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย
เจ้ากระต่ายน่ารัก
นี่ เจ้ากระต่ายน่ารัก
กระต่ายเล่น
นั่นไง
ล่วงไปดิ
เก่งเนาะ โอ้โหนอนกันเพียบ
ล่วงไปดิล่วงไปดิ คนนี้ คนนี้ น้องใส่หมวก เอ้า ใส่ชุดนอน คนนั้นน่าจะเก่งไปไล่คนนั้นก่อน เอ้า เราเป็นอะไรอ่ะ คนใส่ชุดนอน
โอ้โห
โอ้ย เราเดินช้านะ ถ้าเราเฝ้า ฮัลโหล เพื่อนเพื่อน
เลือก
ตายเลย โดนฟันสองรอบหรือสามรอบน่าจะตายนะ จัดการ พิง อุ้ย เจ้ากระต่ายไปแล้ว
อืม ไปแล้ว เห็นไหมเล่นเป็นทีมเวิร์กมีเพื่อนมาช่วย
เราไม่ได้ตั้งใจจะแคมป์นะ แต่ว่าเขาเดินวนเวียนกันแถวนี้เอง อ้าว น้องชุดนอน น้องชุดนอน
แต่งตัวสวยเชียว
ชุดนอน ล่วงให้หมด
นอนกันเต็มเลย
สวยสวยอ่ะ
หรอ โอเค เราขึ้นมายืนข้างบน โอ้ เจอผู้รอดชีวิต
เวลา
มานี่เลย มานี่เลย
มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ไป
จวกจวก
เพื่อ
กวากเพื่อนเพื่อนเรา
สวัสดี
เพื่อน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 เจ้าเจ้าเจ้า
สวัสดีสวัสดี <laughs> ล่วงหมดแล้วครับ
เจ้าเจ้าใส่เจ้า
อ๋อ เหลืออีกคนหนึ่งนะ
เจ้า เจ้าเพื่อนใส่ชุดสีดำเท่
เหลือ เหลือเจ้าผู้หญิงคนหนึ่งอะพี่ยิง
ผู้หญิงผมขาว
นี่ไง นี่ไง หมดแมปแล้ว
อ้าว
อ้าว ตายทีละคนนะ
อันนี้คือถ้าไม่มีใครเขียวเนี่ยไม่ช่วยใครไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ โอเคเก็บ
โอ้โห
เก็บหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ เอาจะจะ
เราได้ตังค์เยอะเลยนะเนี่ยพิง
เราเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อของได้ด้วยปะ
จริงเหรอ
อื
ใช่
ม
อ๋อเหรอ
ถ้าเรามีตังค์เยอะขนาดนี้นี่
อ่าไปดูดิซื้ออะไรได้บ้าง
นู่นเหรียญเป็นรูปกบ
เห็นเป็นลูกกบ
เหรอ
เออซื้ออะไรไปได้บ้าง
โอ้โหสองหมื่น
<laughs>
แล้วมีสองร้อย แล้วมีสองร้อยเองพิง
เอาเอา
เนี่ยของมันหมื่นเลย
โหหนึ่งหมื่น
เอา หนึ่งหมื่น
ใช่ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ
แพงมากเลยนะ
เอาก็ก็เรายังมีตังค์อยู่นี่
ไม่มีของมันแพงเลยเป็นหมื่นเลยเนี่ย
เอา
เราต้องเล่นหลายตามากๆเลยอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไปเลือกด่านก่อน
ตอนตอนนี้ตอนนี้นี่
นี่ Oasis
ตอนตอนนี้
ด่านไหน
ตอนนี้
ตอนนี้มันมืดเกินไป
เอา
เอาเหรอ
ใช่เอาอ่ะ
อ่ะเอาก็เอา
อันนี้นะมันลุ้นดีใช่ไหม
ไม่ใช่มันรู้เนี่ย
แต่ว่าเราแพ้เพื่อนดิ เพื่อนโหวตได้ห้าเราโหวตได้สี่เอง
แต่ว่าพี่จะตกใจนะ
ฮะ
จะตกใจนะ
รอ
ใช่ตกใจ
เราได้ด่านนู้นมันสว่าง
อ๋อ
เอา
เพราะว่า
มีมีคนโหวตมากกว่า
ใช่เอ้าทำไมมันเป็นมุมมองเนี้ย
เอา
หรือว่าเมื่อกี้ก็เป็นมุมมองนี้อยู่แล้ว
ใช่มุมมองนี้
อ๋อเหรอ เอ้ยมีโทเทมด้วย
ใช่ เฮ้ย
โทเทม
ชำระอะไร
ชาวลาโทเทม เมน
<laughs>
เมนเมน เมนเมนโอ้โทเทมเยอะแท้
มัน
โทเทมเยอะแท้
ทำไมโทเทมถึงเยอะ
<laughs>
เยอะสิ
เหมือนเกมไอ้นี่เลยใช่ไหม Dead by Daylight ใช่ไหม
ใช่ ใช่ในป่าในไรฆาตกรอ่ะ
อ๋อเหรอ เกมนี้คล้ายๆเลยใช่ไหม
ไม่ ใช่
อุ้ยกบมาแล้วกบมาแล้วกบมาแล้วนะกบมาแล้วนะวิ่งนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง
เราขึ้นมาด้านนี้ดีกว่า
โทรมาแล้วไอ้ที่พี่วิ่งเห็นน่ะ
ไปช่วยเพื่อนครับ
นี่
เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจใกล้จัง
นี่ไง เจ
อุ้ยอุ้ยนี่อยู่ข้างล่าง
นี่
เรามาช่วยแล้วเพื่อน
อุ๊ยมาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย
อุ้ย
อ้า
ตกใจ
ทีนี้ก็ตกใจ
มันมาเร็วอะเนาะ
พี่ชอบมันมาเลย
มันวิ่งเร็วกว่าเราดิ เอาอย่างนี้จะมีคนช่วยเราไหมเนี่ย
โอ้โห มีคนเขียวอยู่สี่คน
น่าจะตุยนะ
เจ้าไต่นั่น
เอ้า นี่ไงเราซูมออกมาได้
อ้าว <laughs> ตุยเย่
ถ้า
โอ้ตายหมดเลยอะ
อีกสี่คนไปไหนกันหมด
เขา save ชีวิตตัวเองไว้นะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นเราละ เพื่อเรามีตังค์เยอะกว่า
ฮะเอ้า
หรอ
ตายเลย
เปล่า
ไป
แป
น่อง
เอา
ว
no
โอ้ ไม่รอดเลย
ตอนนี้ไม่ได้เงินเลย
ไม่รอ ดไม่ได้เงิน
ใช่ไม่ได้เหรียญเพิ่มเลย
ต้องต้องโดนเปลี่ยนตุ๊กตาต้อง
โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ
โอเคครับ
โอเค
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เป็นคลิปอื่น
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
เอ้า เก่งมาก บ๊ายบายครับ
เปลี่ยน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เปลี่ยนเปลี่ยนเกม
โอเค